ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าในเบรกที่สำคัญในช่วงเวลาพักผ่อนของ FC วันนี้นะครับ ผม FC ชมเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวาระพิเศษนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 5 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่จัดสร้างขึ้นในวันสำคัญวันอาหารโลกนะครับ World Food นะครับ หรือเหรียญ FAO ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์นะครับ ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญ จารึกข้อความประเทศไทยรัชกาลที่ 9 ส่วนของพระบรมรูปนั้นยกตัวขึ้นเสมอคำว่าประเทศไทยรัชกาลที่ 9 มีร่องรอยการผ่านประสบการณ์ แต่ยิ่งเข้มขลังด้วยพระบารมีนะครับ ยิ่งเห็นเนื้อของโลหะที่ใช้ในการจัดสร้างเกิดเงาสะท้อน ยิ่งสุดยอดแห่งพระบารมีนะครับ ที่ไปชมด้านนอกนั้น มีฟันเฟืองถี่และระบายด้วยสีเลือดหมูนะครับ ผมพลิกไปชมด้านหลังนั้น ประทับตาสำคัญ FAO นะครับ World Foods นะครับ 5 บาทนะครับ อยู่ที่ด้านบนนะครับ จารึกตัวอักขระภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะครับ ตัว FAO นะครับ แล้วก็มีรูปของนะครับ นาข้าวและปลา แล้วก็มีสับปะรดนะครับ เป็นสัญลักษณ์แทนอาหาร จารึกข้อความ พ.ศ. 2525 เหรียญ FAO หรือ World Food ชนิดราคา 5 บาทนี้ เป็นกลุ่มเหรียญสำคัญและได้รับความนิยมมากๆ อีกหนึ่งรายการเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ผมเรียน FC ว่าเหรียญของพระองค์ท่านทุกรายการได้รับความนิยมมากๆ จะเรียกว่ามากถึงมากที่สุดนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ ผมขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆ นะครับ ขอ FC ทุกท่านมีความสุขสำเร็จ สมหวัง FC ที่กดติดตาม กดแชร์ กดวิว และ Text Review ทุกคลิปวิดีโอนะครับ FC ที่รับชมการรีวิวพระเครื่องเหรียญสำคัญทุกรายการ ขอให้ท่านจงได้รับสิ่งดีๆ นะครับ ผมซูมให้ชมและขยายให้ชมเหรียญนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งด้านหลังเหรียญนั้นประทับตา World Food วันอาหารโลกนะครับ 16 October นะครับ 16 October นะครับ วันที่ 16 ตุลาคมนะครับ มีคำว่า F มีตัว F ตัว A ตัว O FAO นะครับ ย่อมาจาก World Food นะครับ World Food Day นะครับ World Food Day นะครับ และก็ 5 บาทนะครับ พ.ศ. 2525 คมชัดเข้มขลังมากๆ และด้านหน้าที่ประทับพระบรมรูปนั้นยิ่งสุดยอดเข้มขลังและคมชัดมากๆ นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ